กราบสวัสดีวัยรุ่น eFootball นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับ โอ้โห ใน rank นะครับ เป็นทีมที่ผมว่าโหดที่สุดแล้วตั้งแต่เจอมานะครับ เพราะว่ามีรุมมิริเก้ด้วยนะครับกองหน้าตัวใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่าครับรุมมิริเก้คู่กับเอโต้นะครับกองหน้า เดี๋ยวเราต้องมาประกบผู้เล่นก่อนครับ ให้ฟานไดจับในส่วนของเอโต้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับ แน่นอนครับรุมมิริเก้ครับ เราให้มากุนยอสแล้วกันนะครับ ไปจับทางด้าน รุมิริเก้นะครับนี่ครับ man marking ไปเลยนะครับ แล้วก็ 2 ตัวรุกครับที่เราจะใช้ครับ ที่จะ รอสวนกลับแล้วก็บุกเลยนะครับ เป็นฮอเนสกับทางด้านเมสซี่นะครับ มาดูว่าเกมนี้จะจบยังไงนะผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับ ผมใช้หลัง 5 เลยนะครับ เพื่อเอาทางด้านเอโต้กับรูมิริเก้ให้อยู่นะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับไปกันเลยครับ เราจะเริ่มเกมเคลียร์ก่อนนะครับ มาตอนแรกครับชูอามินี่ให้ไปที่ทางด้านโซเรสฮเนสจังหวะนี้โดนดักได้ ทางด้านราดินโญเนี่ยครับเล่นกับเอโต้ลุงรุมไงหลุดไปได้ ลุงรุมโอ้โหเอาไม่อยู่ครับนี่แหละครับ จังหวะยิงครั้งแรกของเขานะครับ โอ้โห มาดูช็อตนี้ครั้งนึงครับรูมิริเก้ให้ไปที่ทางด้านคันโตนาคันโตนาโยกเข้าในซ้ายมีเติมทางด้านเทนอเล็กซานเดอร์อาโนโยนมาจังหวะนี้เกือบครับเอโต้ครับ นี่ครับนอกจากรูมิริเก้ก็ยังมีเอโต้ครับกองหน้าโน1โน2ให้เลยนะครับโอ้โห จังหวะนี้เสียบอลให้รูมิริเก้จะเหลือหรือเปล่ารูมิริเก้ โอ้โหผู้รักษาประตูครับแต่สเตเกนช่วยได้เอาละครับสวนกลับของเราต่อครับเอเนสเอเนสให้ด้านหน้าซัวเรสซัวเรสคืนให้ฮอเนสฮอเนสตักเข้าในจังหวะนี้บริดเคอร์เรอร์หรือเปล่าเป็น stunning นะครับ โอ้โหไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของเขาด้วยเหมือนกันเลยครับ ครับอีกครั้งหนึ่งครับเกมบุกของเราเชอร์เมนี่ไปพลาดให้ซามูเอลโตรูมิริเก้หลุดจังหวะแบบนี้จะเอายังไงครับรูมิริเก้ดวลกับมากุยอตามไม่ทันรูมิริเก้ให้ไปที่เมสซี่โอ้โหโดนนำจนได้ครับ นี่นะครับความเร็วของทางด้านรูมิริเก้นะครับกองหน้าโนหนึ่งในเกมตลอดมานะครับ โอ้โหจังหวะนี้ใจเย็นมากครับ แล้วก็หลุดอีกครั้งหนึ่งครับคาไฮรูมิริเก้รูมิริเก้เข้าในแล้วก็ยิงดีที่ติดบล็อกนะครับ รูเบนิอัสเตะทิ้งออกมาก่อน มาอีกทีหนึ่งครับคันโตนาคันโตนาคล่องเลยครับจังหวะนี้โดนแซะ ยังไม่ได้เข้าทางคอนเทเซอร์อโนอโนโยนมาโมงไม่ได้ชวนไม่นี่จอร์ดี้อาบาได้บอลมา มาดูจังหวะนี้ครับฮอเนสเออร์เนสแทงด้านหน้ามีไมเคิลโอเว่นตักเข้าในแล้วก็ stunning มาบล็อกไว้ทันครับ โอ้โห เอาละครับเอโต้เอโต้พลิกมาเอาไม่อยู่เหมือนกันนี่แหละครับ2ตัวถึงจะเอาอยู่ครับจบครึ่งแรกครับ โอ้โหเหนื่อยเลยครับจังหวะบุกของเขาเนี่ยตามไม่ทันจริงๆครับทางด้านเอโต้กับโรมิเก้นะครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ ทางด้านคู่แข่ง
Coming on the field is
เริ่มเคลียร์ก่อน เอาละครับจังหวะนี้เราได้สวนมาจอร์ดี้อาบาแทงให้ฮอนเนสฮอนเนสจังหวะนี้บิดเคอร์เลอร์ โอ้โห หลุดไปนิดเดียวครับ เอาละครับจังหวะนี้ทางด้านเลโอเนลเมสซี่เลโอเนลเมสซี่ใช้ความเร็วเอาจอร์ดี้อาบาไม่อยู่โยนมาเทสเตเกนครับ โอ้โห ออกมาฉกไม่ได้ จังหวะนี้ฟันได้เอาแล้วครับ เมื่อพลาดให้ลุงรุมแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ 2-0 จาก เข้าให้รุมิริเก้นี่นะครับที่เรากลัวครับ โอ้โห มาดูจังหวะนี้ครั้งนี้เอโต้เอโต้สับไป เซฟไม่ได้ ได้ไปที่คันโตนาคล่อง เซฟอีกครั้งของเจสเตเกนครับ โอ้โหวันนี้ทำงานหนักเลยครับเจสเตเกนนะครับ โอ้เจอกับกองหน้าอย่างรูมิริเก้กับเอโต้เอาแล้วครับ จังหวะนี้สวนกลับของเราครับฮอเนสฮอเนสด้านหน้ามีทางด้านเมสซี่กับหลุยส์ซัวเรสเอาเนมาโมงมาแล้วก็ฉลับเข้าประตูโอ้โห มาเลยครับประตูตีตื้นมา2-1ครับ เอาเลยครับมาดูว่าจะจบยังไงเกมบุกครั้งนึงครับไมเคิลโอเว่นโอเว่นพลิกมา
There will be 3 minutes added time.
โอเว่นจังหวะนี้โดนสกิดแบ็คเคนบาวเออร์แบ็คเคนบาวเออร์ให้กลางมาที่โดนดักด้วยมากินยอดจอมินี่เอาแล้วครับโอเว่นเกียร์ให้ทางด้านเนมาตีเสมอครับนาทีทดเวลาบาดเจ็บ โอ้โห นี่เลยครับได้จนได้ครับเกือบแพ้ครับเกือบเอาไม่อยู่ครับ มาครับแล้วก็จบเกมหรือยังครับ แล้วก็จบเกมครับโอ้โหเหนื่อยเลยครับ เกมนี้เจอทางด้านกองหน้าอย่างมิริเก้กับเอโต้เลยครับโอ้โห โอเคครับเหนื่อยเลยครับ เจอหน้าคู่โหดๆแบบนี้